สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เทปเฉลยข้อสอบ เก้า วิชาสามัญนะครับน้องวิชาคณิตศาสตร์หนึ่งนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยพี่เหลิมแห่งสถาบัน chokchai tutor นะครับเทปนี้ก็จะเป็นเทปเฉลยในข้อที่สามนะครับน้องเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยนะครับข้อนี้โจทย์สั้นครับน้องไม่มีอะไรมากเขาบอกมาว่านะครับกำหนดให้ เอ บี ครับน้องนะครับนะเป็นสมาชิกนะครับนะอยู่ในเซตช่วงศูนย์ถึงพายส่วนสองครับน้องว่าง่ายๆถ้าใครทำโจทย์บ่อยๆจะรู้เลยว่าเนี้ยเป็นเรื่องเรื่องมุมครับน้องโอเคเมื่อเรื่องพายนะครับเสร็จแล้วนะครับน้องเขาบอกมาว่าไงต่อเขาบอกว่าค่าของ tan A ครับน้องมีค่าเท่ากับสองนะครับนะส่วน tan B เนี่ยมีค่าเท่ากับสามครับน้องเสร็จแล้วโจทย์บอกมาว่าให้น้องอ่ะเอา A บวกกับ B ครับน้องแล้วจะมีค่าเท่ากับเท่าใดต่อไปนี้นะครับน้องอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับน้องสรุปง่ายๆก็คือข้อนี้เขาให้น้องหาค่า A กับ B มาแล้วก็เอามาบวกกันซึ่ง A กับ B นะครับน้องพี่รู้เลยว่าเป็นมุมเอาทำไมอ่ะเพราะมันติดฟังก์ชันตรีโกณนึกออกไหมตรีโกณต้องเกี่ยวกับมุมอยู่แล้ว tan สามสิบ tan สี่สิบห้า tan หกสิบนึกออกไหมเพราะฉะนั้นว่าง่ายๆข้อนี้โจทย์ให้หามุมเพียงแต่ว่านะครับน้องโจทย์ใบ้ค่ามุม A กับมุม B มาแบบเนี้ยแต่ประเด็นคือค่าพวกนี้เราได้ท่องไหม tan ที่ค่าเท่ากับสอง tan B ที่ค่าเท่ากับสามได้ท่องไหมไม่ได้ท่องนะครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องพี่ก็เลยแนะนำว่าแน่นอนน้องจะต้องใช้สูตรเกี่ยวกับเรื่องผลบวกมุมแน่นอนครับน้องเพราะว่าเขาเอามุมมาบวกกันโอเคป่ะเพราะฉะนั้นนะครับน้องพี่ก็จะลองเอามาเขียนก่อนว่า A บวกกับ B อันนี้ไม่น่างง <laughs> อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามแต่ประเด็นก็คือว่าเอาพี่แล้วหนูจะใช้ตรีโกณตัวไหนดีอ่ะตรีโกณมีตั้งหลายตัวใช้ไซน์ก็ได้ใช้คอสก็ได้ใช้ tan ก็ได้ประเด็นก็คือว่านะครับน้องข้อนี้น้องควรเลือกตัวที่โจทย์บอกมาครับน้องจะได้แทนค่าง่ายๆก็คือตัวตัว tan โอเคป่ะเพราะฉะนั้นนะครับน้องพี่จะขอเลือกใช้ตัวตัว tan แล้วกันนะครับเพราะว่าโจทย์มันบอกค่า tan มาโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องพี่ก็จะลองมาหาค่า tan A บวก B ดูครับน้องนะครับนะพอพี่ได้ค่ามาปุ๊บพี่ก็จะได้รู้ว่าไอ้มุมตัวนี้คือมุมอะไรโอเคไหมซึ่งนะครับน้องน้องก็ต้องไปเข้าสูตรหน่อยนะครับ tan A บวก B สูตรก็คือ ผลบวกมุม tan A บวก tan B โอเคไหมนะครับสูตรไม่ได้ออกเกินเลยนะครับส่วนด้วยนะครับน้องหนึ่งลบ tan A tan B ทันเลยอ่าไอเดียอยู่ที่ว่าน้องจะต้องใช้สูตรผลบวกมุมครับน้องเพราะเขาให้น้องเอามุมมาบวกกันโอเคป่ะเสร็จแล้วนะครับน้องข้อดีของการใช้สูตร tan นะครับน้องคือน้องแทนค่า tan ไปได้เลยก็คือ tan A เป็นอะไรจ๊ะ tan A เป็นสองโอเคไหม tan B เป็นอะไรเอ่ย tan B เป็นสามครับน้องโอเคป่ะส่วนด้วยนะครับน้องหนึ่งลบ tan A ก็คือสองครับน้องอ่าพี่ขอใส่วงเล็บไว้นิดนึงเพราะว่ามันเขียนต่อกันโอเคไหม แทน B ก็คือสามนะครับน้องจับมาคูณกันอ่าเสร็จแล้วก็คิดเลขครับน้องไม่มีอะไรมากเลยนะครับข้อนี้ใกล้จบละเพราะว่าข้อนี้มันไม่ได้ออกซับซ้อนอะไรมากมายแค่ว่าให้น้องเลือกใช้สูตรให้ตรงแค่นั้นเองเป็นสูตรผลบวกมุมนะครับเสร็จแล้วนะครับน้องให้น้องเอาสองมาบวกสามได้เท่าไหร่เอ่ยได้ห้านะครับน้องส่วนด้วยนะครับข้างล่างก็คือหนึ่งลบกับนะครับสอง สามเป็นหกโอเคไหมอ่ะคิดเลขต่ออีกนิดเดียวครับน้องก็ได้คำตอบละนะครับข้างบนคือเลขห้านะครับข้างล่างหนึ่งลบหกได้ลบห้าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือลบหนึ่งนั่นเอง นั่นหมายความว่าไงครับน้องอ่ะพี่เขียนให้น้องดูชัดๆเลยน้องคิดเลขออกมาได้เรียบร้อยแล้วก็คือลบหนึ่งหมายความว่านะครับน้อง tan A บวก B ของเราอ่ะจะต้องมีค่าเท่ากับลบหนึ่งครับน้องโอเคไหมเพราะฉะนั้นเหมือนน้องทายอ่ะครับน้องว่า tan อะไรมีค่าเท่ากับลบหนึ่งจริงๆตัวนี้นะครับน้องที่เรารู้จักกันเนี่ยเราจะรู้จักแต่ tan ที่มีค่าเท่ากับหนึ่งนึกออกไหมเอ่ยอ่าไอตัวติดลบอ่ะเราไม่รู้หรอกน้องท่องกันอยู่ละ tan อะไรมีค่าเป็นหนึ่งอ่าอันนี้ต้องรู้ tan สี่สิบห้าองศานะครับน้องโอเคไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นนะครับน้อง tan สี่สิบห้าองศาเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งแต่ถามว่าพี่ทำไมมันติดลบล่ะสาเหตุเพราะว่าอย่างนี้ครับน้องนะครับนะน้องเรียนเป็นตรีโกณมิติสองละเพราะฉะนั้นนะครับน้องไอ้ tan ตอนที่ค่าเป็นหนึ่งเนี่ยคือ tan ที่สี่สิบห้าองศานึกภาพออกไหมเอ่ยอ่านะครับนะแต่ถามว่าพี่ติดลบได้ไหมติดลบได้ครับน้องค่า tan เนี่ยจะติดลบตอนที่อยู่ใน quadrant ที่ quadrant ที่สองครับน้องโอเคไหม quadrant ที่สองเนี่ยค่า tan จะติดลบครับน้องค่าตัวเดียวที่เป็นบวกน้องน้องได้ท่องกันอยู่แล้วมั้งนะครับ อ sin tan cos นะครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัว อเนี่ยก็คือตรงเนี้ยค่าทุกตัวเป็นบวกหมดครับน้องนะครับนะแต่ถ้าเป็น quadrant ที่สองเนี่ยค่า sin จะเป็นบวกอย่างเดียว quadrant ที่สามนะครับน้องค่า tan จะเป็นบวกอย่างเดียวแล้วก็ quadrant ที่สี่นะครับน้องค่า cos จะเป็นบวกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นนะครับน้องตรงตำแหน่งตรงเนี้ยค่า tan น่ะจะติดจะติดลบนะครับน้องตรงนี้ค่า tan จะติดลบนะครับนะซึ่งนะครับน้องวิธีคิดก็ไม่มีอะไรยากครับน้องนะครับนะก็เหมือนน้องหมุนกลับอะตรงนี้คือหมุนไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศานึกภาพออกไหมนะครับนะแต่น้องต้องหมุนกลับขึ้นมากี่องศา สี่สิบห้าองศาครับน้องนี่ตรงนี้โอเคไหมสี่สิบห้าองศานะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องก็จะได้ออกมาว่าหนึ่งร้อยแปดสิบลบสี่สิบห้าก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาครับน้องนะครับนะนั่นหมายความว่านะครับน้อง tan ที่มีค่าเท่ากับลบหนึ่งก็คือ tan หนึ่งร้อยสี่เออโทษหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศานะครับน้องโอเคไหมอ่านะครับมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับน้อง A บวก B ก็คือกี่องศาหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศานะครับน้องแต่ประเด็นก็คือพี่หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาอยู่ตรงไหนครับพี่ <laughs> นะครับนะเอ่อตัวนี้นะครับน้องน้องจะต้องฝึกแปลงมาเป็นเอ่อพายให้เป็นนะครับน้องตัวหนึ่งร้อยสามสิบห้าถ้าน้องอยากเปลี่ยนเป็นพายน้องก็คูณด้วยพายส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับน้องโอเคไหมอ่าแล้วน้องก็ตัดทอนกันนิดนึงนะครับนะตัดทอนกันนิดนึงแม่สี่สิบห้าครับน้องตัวนี้ได้สามตัวนี้ได้สี่เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบสามพายส่วนสี่ครับน้องนะครับนะตอบข้อสามนั่นเอง แต่ข้อนี้นะถ้าคนเก่าๆหน่อยนะครับน้องจริงๆข้อนี้เช็ค choice ได้นะครับไม่ต้องมานั่งคำนวณแบบนี้ก็ได้นะครับน้องคำนวณแบบนี้แม่งเสียเวลาครับน้องนะครับนะต้องมานั่งเปลี่ยนเป็นพายเรเดียนอีกนะครับนะเพราะว่าพายมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเนี้ยน้องก็ต้องคูณด้วยพายหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบประเด็นก็คือว่าพี่คะถ้าเกิดหนูไม่ไม่มานั่งแปลงอย่างเงี้ยเสียเวลาหนูเช็ค choice ได้ไหมจริงๆเช็คได้ครับน้องได้ตั้งแต่ตอนน้องได้ออกมาเป็นลบหนึ่งละ จริงๆนะครับน้อง tan เนี่ยถ้าจะค่าติดลบนะครับน้องมันจะมีค่าอยู่แค่สอง quadrant เท่านั้นที่ทำให้ค่า tan ติดลบนะครับน้องก็คือ quadrant ที่สองกับ quadrant ที่สี่นะครับน้องเนี่ยถ้าใครจำได้อันนี้สบายเลยนะครับน้องค่า tan จะติดลบนะครับน้องก็คือ quadrant ที่สองเพราะว่า quadrant ที่สองเนี่ยค่า x เป็นลบค่า y เป็นบวกนะครับน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้องเอา sin หาร cos เนี่ยมันจะติดลบนะครับนะเพราะฉะนั้น tan ตัวนี้ quadrant ที่สองจะติดลบ นะครับกับอีกอันหนึ่งนะครับน้องก็คือ quadrant ที่สี่เพราะค่า x จะเป็นบวกค่า y จะติดลบ เวลาน้องเอาลบหารบวกค่า tan ก็จะติดลบครับน้องโอเคเมื่อเพราะ tan เกิดจาก sin หาร cos นะครับนะดังนั้นนะครับน้องมันจะมีอยู่แค่สอง quadrant เท่านั้นที่ตอบได้โอเคไหมนะครับนะที่ทำให้ค่า tan ติดลบ ซึ่งนะครับน้องพายส่วนสี่อ่ะมันเป็น quadrant ที่หนึ่งมันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับนะพายส่วนสามมุมหกสิบองศาก็ quadrant ที่โทษโทษไม่ใช่ quadrant ที่สอง quadrant ที่หนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตอบไม่ได้ นะครับนะแต่ตัวข้อสามเป็น quadrant ที่สองครับน้องถ้าข้อสี่ใครคิดเก่งๆหน่อยตัวนี้จะเกินหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับน้องตัวนี้เป็น quadrant ที่สามซึ่งค่า tan น่ะแม่งเป็นบวกครับน้องไม่มีทางติดลบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นข้อสี่ตอบไม่ได้แล้วข้อห้าก็ไม่ใช่เหมือนกันครับน้องเพราะว่าค่า tan น่ะเป็นบวกมันเป็น quadrant ที่สามนะครับน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอยู่ข้อเดียวครับน้องเป็น quadrant ที่สองเพราะฉะนั้นน้องตอบได้เลยว่าข้อสามครับน้องเป็นคำตอบเห็นไหมนะครับนะไม่ต้องนั่งคิดมุมยังได้เลยครับน้องข้อนี้โจทย์ choice ใจดีมากๆนะครับนะอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เฉลยข้อสามนะครับน้องเดี๋ยวเจอกันต่อในเทปถัดไปครับน้องนะครับนะสำหรับเทปนี้พี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับนะบ๊ายบาย